รัตน์สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะขอหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ดิฉันได้รับเรื่องมานะคะขอให้ทางกรุงเทพมหานครค่ะสำนักการโยธาเขตลาดกระบังนะคะเข้าซ่อมแซมไหลทางบนสะพานข้ามถนนมอเตอร์เวย์บริเวณสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ยุบตัวแล้วก็สภาพการจราจรมีรถ วิ่งผ่านเป็นประจำค่ะแล้วก็ไหลทางเนี่ยยกระดับขึ้นไปถ้าเกิดเอียงหล่นลงมาแล้วเนี่ยอาจจะลงมาทับ รถที่เดินทางอยู่ด้านล่างเป็นอันตรายได้นะคะฉะนั้นแล้วจึงขอให้เร่งเข้าดำเนินการก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะเรื่องที่2นะคะขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่กรมการปกครองได้เข้าตรวจตาสถานบันเทิงต่างๆนะคะที่เปิดอยู่ใกล้สถาบันหรือสถานศึกษาทั่วกรุงเทพมหานครนะคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะไม่ได้มาตรฐานในการที่จะเก็บเสียงทำให้เวลาที่เปิดเพลงเสียงดังๆในยามค่ำคืนเนี่ยค่ะมีเสียง พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยไม่สามารถที่จะพักผ่อนได้เลยแต่ถ้าหากว่าสถานบันเทิงนั้นได้มีมาตรการในการ สร้างพื้นที่ที่เก็บเสียงนะคะมีเครื่องมือที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้เปิดกิจการได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะขอกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะเรื่องที่3ค่ะขอให้ทางกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ตรวจสอบกล้อง CCTV ที่ติดอยู่ตามรถไฟฟ้าต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น BTS ที่อยู่ในความดูแลว่ามีบริเวณที่ครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงหรือไม่เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในยามที่เกิดอุบัติเหตุอย่างที่เราไม่คาดฝันค่ะและเรื่องต่อไปนะคะขอให้ทางการไฟฟ้านะคะเข้าตรวจสอบไฟฟ้าส่องสว่างนะคะในทางกลับรถใต้สะพานคลอง1คลอง2คลอง3นะคะบริเวณถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ในพื้นที่เขตลาดกระบังด้วยค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณครับ